ดีเจเพชรจ้า ปล่อยโฮประกาศข่าวร้ายเจอความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงตระกูล หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับดีเจเพชรจ้า หรือวิเชียรกุศลมโนมัย เป็นทั้งดีเจประจำคลื่นวิทยุ เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hit รวมถึงเป็นพิธีกรในรายการบันเทิงจำนวนมาก นอกจากนี้หนึ่งในผลงานสร้างชื่อของเขาคือการเป็นผู้ให้เสียงพากย์เป็นพ่อมดรัมเพลสติลสกินในภาพยนตร์เรื่องชเรก สุขสันต์นิรันดร และก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ เมื่อเช้าวันนี้ ดีเจเพชรจ้า ประกาศข่าวร้าย เจอความสูญเสียครั้งใหญ่ของชีวิตลูกผู้ชาย หลังคุณแม่หรืออาม่าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี ได้เสียชีวิตแล้ว โดย ดีเจเพชรจ้า นั้นได้โพสต์รูปภาพขาวดำอาม่าพร้อมระบุข้อความว่า อาร์ ไอ พี My Super Mom อยากพิมพ์ข้อความสักล้านตัว แต่แค่กดแป้นก็น้ำตาไหลไม่หยุดรักแม่มากๆนะ ชาติหน้าชาติไหนก็ขอเกิดเป็นลูกแม่เหมือนเดิมนะ ขอบคุณที่เป็นเสียงหัวเราะให้ลูกตลอดเวลา หลับให้สบายนะแม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักอาม่าพี่เพชรจ้า ท่ามกลางพี่น้องในวงการบันเทิงและชาวเน็ตที่ติดตามอาม่าเข้ามาแสดงความเสียใจกันอย่างมากมาย